สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะชัดหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า แล้วก็จะรีบๆ มาถ่ายซะ วันวาบ่ได้มา ว่าไปหาหมอ ก็ว่าจะมาถ่ายอยู่นั่นเนาะ มันยังไม่สดค่ะ นี่ทำคลิป เอ้า ข้อง อ๋อ รถนี่ได้อยู่ ได้ป๋าอยู่แน่นอนเลยเนี่ย มาดู <laughs> มาดูร่องเรือ ร่องรอย ที่ว่าเขาดำกันเนาะ เมื่อวาน ฮะ เออ ม่วนไปม่วนวันว่า เอ้ย ไปนั่งเหงาหลับอยู่โรงพยาบาลปู้น เออ ไปว่าจะมานั่ง มาผ่อเปิ้น เอ้ย มาผ่อเปิ้นปลุกนะ ก็บ่ได้ผ่อสักกำได้วันวา ใค่หลับ ไปหลับอยู่อันโรงพยาบาล <laughs> เออ ไปโรงพยาบาลบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ ใค่หลับ ขอบคุณนะคะ อุ้ย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ก็จะ โอ้ น้ำก็โอเคอยู่นะเนาะ มานั่งตรงไหนก็มีแต่มดกัด มดกัด เออ เออ เพื่อนๆ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ก็อยากเซิร์ฟอันของเจ้าของบ้างอะเนาะ เมื่อกี้อยู่ข้างหลังบ้านมันไม่ใช่ของเรา จ๊ะ อ๋อ ไปแน่ก็ ฮะ เออ ไปอย่างดอยซิลเวอร์ปู้นนะ อ๋อ ไปปลูกนากะ อ๋อ จ้า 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 โอ้ ลาลา ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณมากเด้อ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ